ก่อนจองทัวร์ฮาร์บินต้องรู้ ห้า เรื่องนี้จากประสบการณ์ตรงจะมาเล่าให้ฟัง ข้อแรกโปรแกรมเที่ยวหมู่บ้านหิมะ China Snow Town จะมีทั้งแบบได้นอนในหมู่บ้านหิมะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมู่บ้านดั้งเดิมหน้าตาจะเป็นแบบในวิดีโอเลย สามารถเดินเล่นทั้งในตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน ส่วนอีกแบบจะพักที่หมู่บ้านโซนใหม่ที่เราต้องนั่งรถต่อไปอีก ใครที่อยากค้างคืนในหมู่บ้านหิมะแจ้งพี่เห็ดก่อนได้เลย ข้อสำคัญในการค้างคืนหมู่บ้านหิมะคือเราจะต้องมีกระเป๋าเดินทางใบเล็กสำหรับเดินทางเข้าหมู่บ้านแยกไปด้วย แต่ว่าจองทัวร์กับ Mushroom Travel เราจะแจ้งรายละเอียดก่อนเสมอ ถัดมาฮาร์บินอากาศหนาวมาก ติดลบไปถึง สามสิบ องศา อยากให้ทุกคนเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม รองจอน Heattech ถุงมือที่เป็นหูผ้าพันคอ แต่ใครที่กลัวอุ่นไม่พอเนี่ยมาซื้อเพิ่มได้ เพราะว่าเกือบทุกโปรแกรมเนี่ยเขาจะพาแวะร้านเสื้อกันหนาว เที่ยวฮาร์บินกิจกรรมหิมะเยอะสุดๆ รองเท้าสำคัญมากนะทุกคน ผ้าใบปกติเนี่ยเอาไม่อยู่เดินแล้วน้ำซึมแน่นอน ด้วยอากาศที่หนาวก็จะทำให้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือกล้องเนี่ยแบตไหลเร็วมาก เตรียมแบตสำรองให้เพียงพอ เก็บในที่อุ่นๆได้จะดีมาก แล้วก็ถุงทรายร้อนแผ่นแปะร้อนเนี่ยเหมือนเป็นไอเทมช่วยชีวิตบอกเลยว่าเอาไปได้ใช้แน่นอน ข้อที่ สาม ถ้าอยากเจอหลังคาแบบมัชเมลโล่นุ่มๆลูกปังๆเนี่ยแนะนำธันวาถึงกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่หิมะฟูที่สุด ข้อ สี่ ถ้าไปเองตอนนี้ยังไม่มีบินตรงนะ ต้องไปกับทัวร์เท่านั้นจะประหยัดเวลามากกว่า และ ห้า การจ่ายเงินสามารถใช้ได้ทั้งเงินสด Alipay WeChat รวมถึง True Money เลย สุดท้ายนี้ใครอยากไปต้องรีบจอง เพราะปีนี้เต็มเร็วมาแรงที่สุด ไปกับทัวร์เที่ยวง่ายสบายกว่าเดินทางสะดวกมีเวลาชิลๆถ่ายรูปฟินๆแน่นอน สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ add ไลน์ทักหาพี่เห็ดได้เลย เรื่องเที่ยวไว้ใจพี่เห็ดให้พี่เห็ดดูแลนะคะ